คือติดทุกดอกอะทุกคนแล้วลูกใหญ่มาก แบล็คเบอร์รี่นะคะ ไม่ใช่มัลเบอรี่นะคะ แบล็ค นี่ทุกคน ตอนนั้นที่อ้อแบล็คเบอร์รี่ไปพร้อมกันนะทุกคนอุ้ยดูเองอะ แต่ว่าเราจะเก็บไว้ให้เขาลืมต้น สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่ปูนะคะในช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลค่ะ ความสุขปลูกได้กับสมหมายแฮปปี้ ทุกคนถึงเวลาที่แบล็คเบอร์รี่ของเราในบางส่วนต้องเก็บแล้วนะคะทุกคนเขาสุกแล้วค่ะ แบล็คเบอร์รี่โชคดีที่น้องนกไม่มาเอาไปรับประทานนะทุกคน นี่ สีดำดำมากค่ะทุกคน อันนี้สีแดง แดง และก็เขียว เขียว ดกนะคะ ปลายหนาว ตอนหน้าฝนเนี่ยเขาก็ออกดอกเยอะเหมือนกันค่ะ แต่ว่าด้วยเจอฝนตกหนัก พอฝนตกหนักแล้วก็ทำให้ เอ่อ เขาไม่ติด เขาไม่ติดลูกอะค่ะทุกคน ดูพวงนี้ ติดเยอะมากทุกคนดู ติดคือติดทุกดอกอะทุกคนแล้วลูกใหญ่มาก แบล็คเบอร์รี่นะคะ ไม่ใช่มัลเบอรี่นะคะ แบล็คเบอร์รี่ อันนี้แบล็คเบอร์รี่แบบไร้หนามนะคะ นี่ทุกคน คือถ้าออกยอดตรงไหนก็คือออกดอกด้วย เดี๋ยวต่อไปเขาก็จะออกดอก แม่ปูไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเท่าไหร่นะคะ ใส่อยู่ครั้งแรกครั้งเดียวที่เป็น เอ่อ บำรุงดอก ตอนที่นั้นแบบว่าคือเขาโตแล้วแล้วเขาก็ไม่ออกดอกสักทีอะค่ะ แม่ปูก็เลยใส่ปุ๋ย แล้วเนี่ยค่ะ ที่เราตัดกิ่งนะ แล้วกิ่งออกมาใหม่ อู้ทุกคนดูดอกเขา บักหลายหนึ่ง ติดทุกดอกนะทุกคน บักหลาย หลายคักหลายแหน่งามคักคัก นี่ทุกคน ตอนนั้นแม่ปูตัดตรงนี้แหละ ตัดแล้วเขาก็แตกกิ่งสามกิ่ง ออกดอกนี่ ตรงนี้อีก ทุกคนนี่ ช่อนี้ก็คือออกดอกเต็มเลยนะคะ แม่ปูเอาไปพาดไว้ ถ้าไม่พาดเขาก็จะ จะยังไงอะ จะล้มมาฝั่ง ฝั่งเนี้ย แม่ปุ๊กก็พาดพาด แล้ว อันนี้เป็นแบล็คเบอรี่แบบหนาม แบบหนามเดี๋ยวค่อยบำรุงอีกทีหนึ่ง โอ้ย โอ้ย ทุกคนหนามนิดเจอนิดเดียวเลยนะ จัดเลย นี่ค่ะแบบหนาม กระถางเขาก็เล็กนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวต้องเอาปุ๋ยมาใส่บำรุงต้นเขาสักหน่อยนะคะ ต้องพยายามตัดแต่งดีๆ เพราะแบบหนามก็ ถ้า ถ้าโดนก็คือแป๊บเดียวคือเจ็บอะทุกคน โดนแบบ เขาแหลมมากเลยนะคะ หนามแหลมๆ มาทุกคนเราเก็บมัลเบอรี่ อ้อ แบล็คเบอรี่ไปพร้อมกันนะทุกคน อุ้ย ดูทุกคนดู ใหญ่ๆอะ ใหญ่ๆนะทุกคน นี่ ว้าย เรานะ อยากเก็บเอง อยากไปเก็บเมืองนอก แต่ยังไม่มีปัญญา ก็เก็บเมืองไทยไปก่อนนะทุกคน นี่ นี่อีกลูกนึง โอ้ อันนี้ยังไม่แดงจัด ใช่ ตอนวันนั้นเขาเพิ่งสีแดงแล้วเขาเพิ่งเข้าสีเองอะ แต่ว่าเราจะเก็บไว้ให้เขาลืมต้นนะทุกคน ก็รสชาติเหมือนมะเฟืองเลย ถ้าใครยังไม่เคยได้ทานนะ นึกภาพว่ามะเฟืองรสชาติเป็นอย่างไร แบล็คเบอรี่ก็รสชาติเป็นเช่นนั้นนะคะทุกคน อันนี้เหลือ เดี๋ยวเอา เอาตะข่ายมาครอบ และทุกคน เอ่อ กิ่งของแบล็คเบอรี่ เวลาแม่ปุ๊เก็บลูกหมดแล้วนะคะทุกคน แม่ปุ๊ก็จะตัดกิ่งเขานะ แล้วแม่ปุ๊ก็มาชำค่ะทุกคน ให้ดูชำ ชำแบล็คเบอรี่ นี่ ติดอยู่นะคะ แม่ปุ๊ก็แบ่งพี่ๆไปหลายคนละ อันไหน เดี๋ยว เดี๋ยวรอบหน้าเราจะผสมดินให้ดีกว่านี้ อันนี้คือตรงไหนมีดินดิฉันก็เสียบนะคะ ดูอันนี้ โอ้ตาย อ่ะ ไม่รอดก็ออก นี่ทุกคน ดูว่าเขาจะรอดไหม เนี่ย รอด สองสามกิ่งนะคะ กิ่งไหนสังเกตกิ่งไหนแก่จัดเขาจะไม่ติด อันนี้กิ่ง กิ่งเล็ก กิ่งเล็กจะติดดีนะคะ และเช้านี้เราก็ตัดแต่งกุหลาบจ้า จริงๆกุหลาบถ้าเราเสียบน่าจะติดเนาะ ถ้าเราไปเสียบใน ในแบบเหมือนแบล็คเบอรี่นะทุกคน ไหน ทุกคนทำไมกุหลาบแม่ปูเสียบไม่เคยติดเลยอะชำอะทุกคนน่าจะติดง่ายเหมือนแบล็คเบอรี่เนาะก็คือว่าเอาไป เอาไปเสียบ เสียบแบบกิ่งแบล็คเบอรี่อะแล้วมันก็ติด เดี๋ยวลองเสียบดูนะทุกคนลุ้นว่าจะติดไหมก็คือตัดสดแล้วก็เสียบเลยเหมือนแบล็คเบอรี่นะ จะติดไหมต้องลองดูนะคะ เสียบ ไอตัวนี้ก็กวนดีมากเลยนะทุกคน เฉาก๊วยกล้วยออกมาออกมา ออกมาไม่เล่นต้นไม้แม่ ออกมา อืม เฉาก๊วย ยายเฉาก๊วย ยายเฉาก๊วยขี้ดื้อ ดื้อไหม ดื้อไหม อืม วันนี้เราจะตัดแต่งกุหลาบนะคะทุกคน แต่งกุหลาบแล้วก็แต่งเอ่อ อันนี้ อะไรนะ แต่งมะเขือเทศนะเพราะว่า มะเขือเทศเราไม่น่าจะรอดแล้วค่ะ นี่นะคะทุกคนมะเขือเทศ ไม่น่าจะรอดแล้วเนาะ เราก็จะลองแต่งเอากิ่งที่ น่าจะสมบูรณ์เก็บไว้ แล้วกิ่งไหนไม่สมบูรณ์ก็ทิ้งไปนะคะ เนี่ย เดี๋ยวจะลอง เลี้ยงกิ่งที่สมบูรณ์ไว้ดูนะ อันนี้ เดี๋ยวทุกคนแม่ปูพาทุกคนมาเก็บผักต่อนะคะ นี่ เรียกผักอะไรฮึ เก็บผักกัน อันนี้สูงนะคะทุกคน เอื้อมถึงแหละ แต่ ไม่เอื้อม ผักกระโดนนะทุกคน ตรงนี้มันสูงนะทุกคน แม่ปุ๊เอื้อมไม่ถึง แล้วมันมีมันเยอะ เราก็เลยไม่ต้องไปเอื้อม ไม่ต้องลำบากเอื้อมให้ถึงนะทุกคน มันมีอีกฝั่งหนึ่งของสวนสาธารณะนี้ติดหนองตรงนี้ค่ะทุกคน อันนี้คือ มันแบบ เอื้อมถึงไง เดี๋ยวพาทุกคนไปเก็บนะ เยอะมากทุกคน นี่ค่ะทุกคนเยอะมากเก็บยังไงจะหมด กินยังไงจะหมด กินยังไงจะหมดก่อน อืม ผักกระโดน อ่ะ เก็บที่สูงสุด ผักกระโดนรสชาติเขาก็จะออกฝาดๆนะคะ เราก็สามารถเอาไปกินกับ ลาบได้ทุกคน กินกับลาบ กินกับน้ำพริกได้หมดเลยนะ แล้วแต่ใครชอบกินแบบไหน ที่บ้านแม่ปูน่ะ เขาชอบเอาไปกินกับ น้ำพริกมดแดงค่ะทุกคน น้ำพริกมดแดงเขาจะออกรสเปรี้ยวใช่ไหม มันก็ตัดกันนะ แต่คนอีสานเนี่ยเขาก็จะเอาไปกิน เพื่อนแม่ปูนะ เขาก็บอกว่ากินกับ กินกับยำมดแดงอร่อย อ่ะ เขาก็เห็นไหมคะ คล้ายๆกัน คนเยอะมาก มันกำลังอ่อนๆนะ เราเก็บแค่พอทานก็พอ แต่ว่ามันจะมีแค่ช่วงนี้นะ มันก็จะผลิใบเนาะ ใบเขาร่วงหมดเขาก็จะผลิใบ นี่ พอแล้วนะทุกคน แค่นี้ก็ กินไปหลายมื้อเลยนะคะ